ราคาควายตอนนี้ราคาสำหรับควายน้อยครับผมเคยซื้อได้ 5,000 ตอนนี้ผมซื้อได้ 7,000 อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าปกติผมซื้อ 5,000 โตซ้ำนี่ตอนนี้ขยับขึ้นเป็น 7,000 นะครับพ่อพี่น้องที่ซื้อไปก้อนหนานี่โอ้ยโชคดีหลายครับซื้อตอนเพิ่นราคาบ่ทันได้ขยับขึ้นได้ตัวใหญ่ครับผมแต่ว่าวันนี้ผมก็เลยแบบว่าคอกของผมก็เลยว่าไหนๆมันราคาขยับขึ้นจักหน่อยของควายน้อยแล้ว หาสายพัฒนามาให้พ่อพี่น้องไปเลี้ยง หลักพันคือเก่าครับหมื่นหน่อยๆคือเก่าครับผมแต่ว่าให้ได้สายดีขึ้นหาเราหากอได้ดีขึ้นครับผมเพื่อในวันข้างหน้าครับควายเป็นราคาครับ เฮาได้เงินแสนนำเพิ่น
ครูต้นสวัสดีคร
ครัับสวัสดีป้าต้อมครับสวัสดีช่องแสวงฟาร์มครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับแฟนครับสวัสดี
บ
FC ทั้งหลายครับผมผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับผมมื้อนี้ผมกับบ่าวต้อมครับมาพบมาพ้อกันวันนี้มีราคามื้อนี้เริ่มต้นที่ 3,900 ครับ1คู่ครับ1ผู้1เมีย1ครับผม ครับมื้อนี้สิมีสายพัฒนาครับมื้อนี้สิเป็นสายพัฒนาครับ ลำโตดีๆแข้งขาดีๆครับมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าครับผมกับบ่าวต้อมพามาเบิ่งของงามครับมื้อนี้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรวิทยุนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากเบิ่งตัวจริงนะครับ
ครับ ครับเบอร์โทรศัพท์ผมที่เบอร์โทรศัพท์ 080-416-5169 ครับหรือว่าผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงได้ที่บ้านหนองคูลองตำบลนะครับจับ GPS ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลลอมคอมครับผม บ้านหนองคูลองตามมาถามหาได้เลยครับบ้านคู่ต้นวังสิครับผมตำบลลอมคอมอำเภอพลครับจังหวัดขอนแก่นครับผมราคาควายที่เปิดไว้สิเป็นจังซี่นะครับต้องบอกพ่อแม่พี่น้องซะก่อนว่านี่คือเป็นราคาที่ว่าเฮาเปิดราคาหน้าคอกนะครับเด้อบ่ทันได้รวมส่งเด้อครับผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากเอาควายไปเลี้ยงกันคือค่าใช้จ่ายมีเป็นกิโลนะครับค่าส่ง ครับค่าส่งเป็นกิโลครับผม กิโลละ13 บาทตามระยะทางใกล้ๆครับ
ครับพี่น้องผมก็คือทายให้พี่น้องในคร่าวๆเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดพี่น้องเบิ้งบอกไหนบ่ชัดเจนครับคือให้มาเบิ้งหน้าคอกกับทางครูต้นดีสุดครับ
ครับ
หรือพี่น้องมาคัดเอาอยู่หน้าคอกนะครับให้ครูต้นคัดให้ก็ได้เนาะ
ครับ แมนครับผม
ครับไปครูต้นเดี๋ยวพาไปเบิ้งละเอียดคร่าวๆแต่ละตัวครับ
ครับเอาตัวนี้เป็นลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับลูกชายเบิ่มพันล้านครับและลักษณะเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับ มื้อนี้มีลูกชายเบิ่มพันล้านอยู่2ตัวครับผม อยู่ตัวหนึงครับแล้วก็เก้าเจริญแล้วก็ช้างอุดรครับผมตัวผู้พอพันธุ์
ตัวนี้แหละครับตัวไหนครูต้นตัวผู้นะครับ
ตัวนี้ตัวผู้ลูกเบิ่มพันล้านครับผม
ราคาเปิดหลายไปไหนครูต้น
ราคาเปิดไว้ที่ 15,500 บาทครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นอนาคตพอพันธุ์ได้เลยครับตัวนี้
แข้งขาดีครับ เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้เลยครับ
ฟ้าแข้งขาบงดูกบงเดียวเพิ่นครับ
ครับผม
กำลังกินหญ้าครับพี่น้องควายน้อย
ครับ กำลังกินยาครับผมแล้วก็จัง มื้อนี้สิมี ราคาย่อมเยาอยู่ครับผู้หนึ่งเมียหนึ่งครับตัวละ 3,900 ครับ
กูต้นตัวเผือกนี่ก็ตัวง่ายนะครับ
ตัวเผือกตัวนี้เป็นแม่สาวครับเป็นอายุเป็นสาวแล้วแล้วอีกจักน้อยก็สิใกล้ผสมแล้วมั้งเนาะ
ประมาณปีต้นๆแล้วเนาะ
ปีก็ปีแมนครับปีต้นๆครับ
อ๋อเท่าไหร่ครับราคา
แม่นี่เปิดไว้ที่ราคา 15,500 บาทครับ
โอ้คุ้มด้วยครับพี่น้องได้ไปครับ
คุ้มค่าครับตัวเผือกตัวแม่ มี2ตัวนะครับ สองตัว
ว่าต้นจะพูดสิครับคุณต้น
ตัวนี้ตัวผู้ลูกช้างอุดรครับผม
โอ้ย
14,500 ครับนี่ เป็นพอพันธุ์ได้แล้ว
<laughs> แข้งขาเนื้อตัวน้ำคิงไหมพี่น้อง
ครับ
กินหญ้าเก่งแล้วเนาะ
กินหญ้าเก่งแล้วครับผม
โอ้แต่ตัวแม่พี่น้องก็ถือว่าเป็นควายดีราคา
ครับ
จับต้องได้แล้วก็หลุดมาพร้อมเนาะ
แม่นครับ
เกิดจากแม่ใหญ่พร้อมเนาะ
แม่นครับผม เนี่ยครับถ้าจังสี่ก็สิเป็นราคา 5,500 ครับผม
5,500
5,500 กับนี่ครับผมจังสี่ก็สิแม่นครับตัวเมียตัวผู้ตัวเมียครับจังสี่ครับ
ตัวเมียตัวผู้เนาะคุณต้น อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณต้นเนี่ย
อันนี้ 3,900 ครับ
โอ้ราคาเริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้นที่ 3,900 มีผู้หนึ่งเมียหนึ่งครับ
โอ้ราคาสุดคุ้มเลยนะครับ
แม่น ราคาสุดคุ้มครับมื้อนี้ลูกมีลูกสาวเบิ่มพันล้านลูกสาวช้างอุดรครับเขาไม่พุ่นครับเบิ่มพันล้านแม่นั่นสีแพงแน่จักหน่อยครับแม่นี่สูงใหญ่กว่าหมู่ครับ
โอ้เป็นเท่าไหร่ครับคุณต้น
แม่นี่ผมเปิดไว้ 16,500 ครับผม
ป้าพี่น้องแข้งขาเพิ่นยาวคัก
แข้งขาแม่นี่ 16,500 ใหญ่กว่าหมู่
นี่คุณต้นอนาคตดีครับตัวนี้
ครับ
คือเพิ่นก็ได้เลี้ยงกระดูกเนาะ
ครับ
ใหญ่ยาวเนาะแล้วก็ลำตัวเพิ่นได้ความสูงความยาวครับ
แม่น แม่นช้างอุดรมาแล้วครับนั่นช้างอุดรเหลืองๆมาแล้วนี่
นี่บอกคุณต้น
แม่นะครับแม่สวยๆเนี่ยตัวเมียครับผม
ตัวผู้ตัวเมียครับ ป้าพี่น้องครับตัวนี้ไหมครับ
จังสี่ 9,500ครับจังสัน
โอ้ราคาแม้จับต้องได้ครับพี่น้อง
จับต้องได้ครับ 9,500 ครับผม
คอหนาตึ๊บนะครับแข้งขาดีครับตัวเมียนะครับตัวนี้
ตัวเมียครับ
โอ้ผู้ใดไว้ผู้ใดได้ครับตัวนี้
แม่นครับพุ่นครับ จังสันครับจังสันกับลูกเบิ่มครับผมตัวเมียครับ
ว้าคุณต้นชุดนี้ไหมครับตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับ
มีตัวดีๆเนาะ
เนี่ยตัวดีตัวนี้ 14,500 ครับผม
ว้าลูกเบิ่มสิครับ
14,000 ลูกเบิ่มครับผม 14,500 ตัวเมียที่สองตัวครับ
คือหน้าค่อยผูเนาะคุณต้นเนาะหน้าเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับควายแต่ละตัวครับสะออนครับ
นี่ลูกสาวเพชรลำโขงครับผมเศร้านี่เพิ่นบอกพอผมเพิ่นได้ผมจะได้มานี่ ไม่นี่ 15,500 ไปใส่ล่ะไป ไปลูกไปเร็วมันกลับไปอยู่ตะมองอันจืน
<laughs> นี่ฝนตกทุกมือป่ะคุณต้น
อันนี้ครับผม
ฝนตกทุกมือเนาะ
ฝนตกทุกมือครับผมแห่งนี่ครับไป
ฟ้าลูกสาวเพชรลำโขงมาดิครับ
นี่ครับ แม่นครับเพิ่นมาจังสันล่ะครับได้มามื้อเช้านี่เพิ่นว่าเป็นลูกสาวเพชรลำโขงครับแม่นี่ 15,500ไปนี่นะ
โอ้ สูงยาวเลยคุณต้น
เขากลางออกมาคุ้ยผูเลยครับผม
ประมาณ6 เดือน 7 เดือนเนาะ
แม่นครับ
บ้านหัวกระบาลไงครับ
เจ็ดกระบาลใหญ่ครับแข้งขาดี
ส่วนเข้าให้แล้วครับ
ส่วนเข้าไปแล้วครับตัวนี้ อันนี้ 15,500 ครับผม
ว้าตัวบางไงพี่น้องห่างกันดีครับ
หางก็ดีครับผมแข้งขาผิวพรรณดีทุกอย่างเลยครับอยู่สามอ้ายนี่ นี่สามอ้ายนี่ครับ
ป้าคุณต้น3ตัวนี้คักเลยเนาะ
ครับอันนี้ 45,500 ครับผม ตัวนี้ 15,500 เมื่อกี้ที่ไปผ่านไป
ตัวนี้โค้งไงคุณต้นเนี่ยครับ
แม่นตัวนี้เบิ่มพันล้านครับผม ตัวนี้ลูกชายเบิ่มพันล้านครับผมนี่ ลูกชายเบิ่มพันล้านครับตัวนี้ ตัวนี้ลูกช้างอุดรครับผมนี่ อ้วนๆนี่ สองตัวนี้ครับเนี่ยอันนี้ลูกชายช้างอุดรครับผมนี่
เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยครับ
แมนครับนี่พอเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับพี่นี่3ตัว4ตัวเนี่ยครับนี่ช้างอุดร
ว่าพี่น้องครับซื้อยกชุดยกโคมนี่คุ้มเลยครับ
คุ้มค่าครับมื้อนี้
ตัวนี้บ่ธรรมดาเด้ครับนี่
แมนครับเป็นพอพันเกียรติพอพันได้เลยครับ นี่จังลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับงามๆใหญ่ๆเองเสียครับ16,500แม่นี่
นี่เนาะคุณต้นเนาะสำหรับพี่น้องที่มีทุนหน่อยเนาะหมื่นต้นๆหรือหมื่นกว่าๆหลักพันนะครับ
ครับหมื่นกว่าๆครับ โอ้นะบ่ต้องมีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆเลยครับเว้ย
ป้าไทยบักนาวตัดครับ
เป็นสายพัฒนาเลยครับเป็นสายพัฒนาครับอยู่นี่เป็นสายแบบว่าให้เกษตรกรไปเลี้ยงครับ
ควายทุกตัวนี่ครูต้นเห็นแม่ทุกตัวเนาะ
6,000 กว่า แม่เห็นแม่เห็นเราไม่สุดโตแล้วครับยังเสียครับ งามๆยังเสียครับ9,500ครับ
โอ้นี่สูงยาวเลยครูต้น
ครับนี่ทั้งอีดอนยังเสียกับ14,500ครับ
อันนี้ลูกผู้ใดครับต้น
อันนี้มันฟ้าประทานมาสั่นครับ
โอ้ ควายเผือกฟ้าลูกฟ้าประธานเนาะ
แม่นครับ แม่นบ่คือเพิ่นว่ายังหมู่เช้านี่เพิ่นบอกผมจำเรามันบ่ได้ แต่ว่ามันงามอยู่สีผิวมันดี
ป้าก็ต้นเนาะตัวนี้กระดูกแข้งขาซีผิวสิพันได้เบิดเนาะ
พี่แม่นครับ
ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียตัวเมียนี่แต่ตัวเมียนะครับตัวผู้มีลูกเบิ่มลูก ช้างอุดร แล้วก็ลูกไอ้
อ๋อคือชุดนี้ครูต้นค่อนข้างจะได้คือตัวเมียหลายเนาะ
แม่นครับตัวเมียหลายครับจังซี่ ลูกเบิ่มจังซี่ครับเนี่ยครับเนี่ยคู่นี้ครับตัวละ 3,900 ครับ คู่หนึ่งเมียหนึ่งเนี่ยครับราคาเริ่มต้นครับ
โอ้นี่ 3,900
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,900 ครับ
อันนี้ก็ต้นได้เมื่อเช้านี่เนาะ
ลูก แม่นครับแต่ครับเมื่อเช้านี้ครับผมกำลังห้องหาแม่อยู่ 3,900 ครับผมนี่
นี่เนาะคุณต้นเนาะพี่น้องมีเงินหน่อยคือซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงเพราะว่าอ้วนขึ้นมาเป็นกำไรแน่นอนเนาะ
ครับผม ครับคุณอีเผือกนี่ก็งาม4,500 5,000นี่เบิร์ดครับมือนี่เริ่มต้นที่ 3,900 แล้วก็จะไปเป็น 5,500 ครับ 5,500 6,500 7,500 ครับ 8,500 9,500 ผู้ใดมักแบบใดโทรหาผมให้ผมคัดให้เลือกให้ได้ครับผม นี่สายพัฒนาจังลูกไอ้ลูกเบิ่มมึงใช่ครับตัวเมียใหญ่ๆเสีย16,500 ยังใช่ครับ
ครับผม
จังตัวเผือกจังสี่กะ15,500 บาทจังซี่ครับแม่นี่ก็15,500ยังใช่ครับลูกเพชรลำโขงใช่ครับผมแนะนำว่าให้ซื้อ2ตัวขึ้นไปเพราะว่าจักตัวกับได้ซ้ำเก้าไหมครับค่ารถไหมครับ กี่ตัวก็ราคาเท่าเดิม
ครับผม
ครับ
คุณต้นครับสถานการณ์ตอนนี้ ในนัดตลาดงัวควายเนาะเป็นยังไงแน่ครับ
ครับครับ สำหรับควายน้อยนะครับเป็นที่ต้องการของ เกษตรกร มือใหม่มือเก่าเกษตรกรผู้เฒ่าผู้แก่ตอนนี้ต้องเป็นวิถีใหม่คือคนคืออย่างผมบอกแหละครับว่าคนเงินเฮามันคนงบหน่อยเนาะว่าตอบเนาะคนก็หาเกษตรกร หาควายน้อยไปเลี้ยงหลายซ้ำงบซ้ำทุนเพิ่นครับผมแล้วเพิ่นบอกว่าควายมันเลี้ยงง่าย ว่าแต่มีน้ำให้มันนอนปล่อยมันเลี้ยงบ่ต้องหยังหลายก็ได้ปล่อยให้มันเป็นทีเป็นทางครับผมราคาควายตอนนี้ราคาสำหรับควายน้อยครับผมเคยซื้อได้ 5,000 ตอนนี้ผมซื้อได้ 7,000 อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าปกติผมซื้อ 5,000 ตัวซ้ำนี่ตอนนี้ขยับขึ้นเป็น 7,000 นะครับพ่อพี่น้องที่ซื้อไปก้อนหนานี่โอ้ยโชคดีหลายครับ ซื้อตอนเพิ่นราคาบ่ทันได้ขยับขึ้นได้ตัวใหญ่ครับผมแต่ว่าวันนี้ผมก็เลยแบบว่าคอกของผมก็เลยว่าไหนๆมันราคาขยับขึ้นจักหน่อยของควายน้อยแล้วหาสายพัฒนามาให้พ่อพี่น้องไปเลี้ยง หลักพันคือเก่าครับหมื่นหน่อยๆคือเก่าครับผมแต่ว่าให้ได้สายดีขึ้นหาเราหากอได้ดีขึ้นครับผมเพื่อในวันข้างหน้าครับควายเป็นราคาครับ เฮาได้เงินแสนนำเพิ่นครับผมบ่ต้องครับก็ฝากพ่อพี่น้องครับผมอันดับแรกก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้องก่อนเด้อครับเด้อที่อุดหนุนทางไกลทางไกลบ่ว่าสิอยู่แดนใดบ่ว่าสิอยู่อำเภอใดจังหวัดใดครับที่โทรมาหาครับบ่ซื้อบ่หาบ่เป็นหยังครับโทรมาปรึกษาหรือว่าโทรมาพูดคุยสำหรับผู้ต้นก็ดีใจแล้วครับกำไรอยู่นี่เฮาบ่ได้เอาหลายครับอาศัยผมอาศัยว่า ได้ขายหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่อุดหนุนครับติดตามช่องแสวงฟาร์มน้ำเด้อครับเด้อทางแฟนเพจครับน้ำ YouTube ครับผมกับบ่าวต้อมครับก็สิได้ของดีของงามราคาดีครับมาเผยแพร่มาให้เกษตรกรครับแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับในยุคสมัยที่มันเป็นเปลี่ยนแปลงไปในราคางัวราคาควายครับเฮาก็ต้องปรับตัวครับพี่น้องครับปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยปรับตัวให้กับเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาครับผม มีเงินหน่อยทุนหน่อยก็ได้เลี้ยงควายคือเก่าครับซุมื้อนี้ครับ ครับผม
ครับคุณต้นคลิปนี้สวัสดีเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมมาตอบและทางคุณต้น
ครับ
ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม